สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีดา เชษแดนะคะ รหัสนักศึกษา 6411005015 คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพและเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล วันนี้จะมาทำกิจกรรมในหัวข้อความสุขเราสร้างได้ ชื่อวิชาทักษะการคิดและความคิดสร้างสรรค์ วันนี้จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของน้ำตกกาเดาะนะคะ น้ำตกกาเดาะตั้งอยู่ในหมู่บ้านกูบังบาเดาะ หมู่ที่ 4 ตำบลสะกำ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอมายอประมาณ 7 กิโลเมตร ไปทางถนนทางหลวงสายมายอปาลัด ถึงมัสยิดสะกำเลี้ยวขวาเข้าเส้นทางถนนลาดยางประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะถึงสถานที่ตั้งน้ำตกกาเดาะนะคะ ประวัติความเป็นมาน้ำตกกาเดาะ เป็นน้ำตกขนาดเล็กที่มีต้นน้ำอยู่บนเทือกเขายีโดะ น้ำตกแห่งนี้มีความสวยงามเป็นธรรมชาติในช่วงฤดูฝนน้ำจะเป็นสีฟ้าครามสวยงาม ยามต้องแสงอาทิตย์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้ในช่วงเช้า จะมีแสงสะท้อนดังเกล็ดอัญมณี น้ำนอกจากจะเป็นสีฟ้าครามแล้วยังใสจนสามารถมองเห็นก้อนกรวดที่ละเอียดใต้น้ำได้อย่างชัดเจน เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนของคนในหมู่บ้านและชุมชนใกล้เคียง น้ำตกกาเดาะนะคะมีจำนวน 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ 1 ชื่อชั้นต้นหว้า เป็นชั้นที่มีลายหินสวย แอ่งน้ำตื้นเหมาะเป็นที่เล่นน้ำสำหรับเด็กๆและพักผ่อนหย่อนใจ ชั้นที่ 2 นะคะ คือชั้นต้นไทร เป็นชั้นที่ไม่ค่อยจะมีผู้คนมาเล่นน้ำ เนื่องจากจะมีต้นไม้ที่รกครึม มีแอ่งน้ำเล็กๆ ความลึกระดับหน้าอก น้ำใสสวยงาม เป็นน้ำที่อยู่ใต้รากไม้รากทราย น้ำในชั้นนี้มีความเย็นและใสมากกว่าชั้นอื่น ชั้นที่ 3 นะคะ ชื่อชั้นต้นอินทนิล เป็นชั้นที่สวยงามที่สุด สระน้ำมีความลึกมาก น้ำขังตลอดทั้งปี ในช่วงน้ำหลากจะมีน้ำตกสายเล็กๆ ไหลจากภูเขาลงสู่ชั้นอินทนิล ใต้น้ำตกจะมีซอกหินลึกเข้าไปด้านใน ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อกันว่า เป็นที่อยู่ของเจ้าที่ที่เฝ้าสระแห่งนี้ อดีตมีตำนานเล่าขานกันว่า น้ำตกแห่งนี้เป็นสถานที่น่ากลัวและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครผู้ใดลบหลู่จะต้องมีอันเป็นไป และผู้นั้นจะหายก็ต่อเมื่อได้มาขอขมาเจ้าที่แห่งนี้เท่านั้นค่ะ และนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของน้ำตกกาเดาะนะคะ ขอบคุณค่ะ